สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ เพราะว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้มาพบมาพ้อกันใหม่นะครับ กับ พ่อใหญ่เชิญพาลุย ครับพี่น้อง ก็เป็นจั่งใดกันแด่น้อครับพี่น้อง อยู่สุขสบายดีบ่น้อพี่น้องแต่ละคนครับพี่น้อง อืม ตอนนี้โรคโควิดก็ เริ่มระบาดขึ้นมาใหม่ครับ ในเขตอำเภอแก่งค้อนี่ ปิดแทบหมู่บ้านครับ แทบทุกหมู่บ้านเลยพี่น้อง โอ้ยสิไปทางไหนก็ไปยากครับพี่น้อง อืม มาเฮ็ดงานนี่ก็ต้องโอ้ยระแวดระวังไปทั่วหมดละการที่ว่าสิไปตลาดตลาดน้อยก็สิสั่งปิด อีกแล้วครับพี่น้อง ครับก็ต้องทนเอานะครับพี่น้องบ่ว่าใครก็เจอปัญหาแบบนี้มา ทุกคนนะครับ การทำงานการค้าการขายก็หยุดชะงักไปหมดครับ อ่า อันนี้ยังดีอยู่พี่น้องคือพ่อใหญ่เชิญก็ยังพอได้เอ่อมีงานเฮ็ดแด่นิดๆหน่อยๆ ก็บ่ ถึงขั้นกับดีนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็คือมาวางเอ่อที่หนึ่งครับพี่น้อง มาติดตั้งที่หนึ่งครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง
ทั้งที่ไหลมา ไหลมาเออ ไปบ่เดี๋ยวกันเด้อเจ้าเจ้านั่นไปเด้อ ไปยัง หนึ่งสองสาม พี่เลยเออ มาโยกเป้าอีก อีกเออนั่น
ไปเลยเอา
เออ
ต้องห่วง
เออ สิใกล้ไปหรือเปล่า
เพราะว่ามันบ่มีตัวนี้
แม่นบ่เออเอาเอาไปเรื่อยเอา มาอีกมาอีก อีกดึงไปอีก ดึงไปอีก
ขึ้นใส่ขึ้นใส่
โอ้ยยกสอบมันดิเนาะ
กินไหม
โอ้นะ
เสียน เสียนเลยดึงไปอีก
ดึงมา อีกหน่อย เอาดึงไปอีกหน่อย
เอาหนึ่ง
เออประคองไว้ เออ
เออวางก็รู้ เสียงกลางกลางอยู่เลย
เอา
ไปมาลด
วางแขนค่อย
พอกัน โอ้ ทางคุณมันหอดนั่นแหละผมนึกว่า ทางคุณมันหอดเลยเด้อทางคุณทางพี่ยังอีกเครื่องนึงกว่า
นี่เข้าโถด้วย
ก็ได้เครื่องทางนึงเว้ย เอาขึ้นมาสามเมตรอีกเหลืออีกสามเมตรเลยพี่
ทั้งพี่เพราะมันได้ประกาศสอดสอดยังอีตู่พุ่นนะเอาเล็กเนี่ย สอดใส่หัวพุ่นปั๊บเอาว่างเทิดนั่น กันมันหลุดกันมันตก เดี๋ยวจะไปซอยทั้งพุ่น
ล้างมือสูบยากันดื้อ
เอาเอาตัวนี้ขึ้นมันแล้วก่อนค่อยกินเขา บนนี้ไปได้ดอก
ทุกคนแม่งวะ ที่ค้าก็
เออ
สีมันหนาว
มาขึ้นมาเทิร์นผิดเลย อึ๊บ เอามา ไปมา อึ๊บ อีกหน่อยเดี๋ยวปะ มันมิน มาอีกหน่อย อ่ะพอ
จังได้
บ่เฮ็ดกับบ่มีกินครับพี่น้อง นี่ละเอาแบบนี้ละ
ไปเฮ็ดกระดอกกับบ่พอติ
อืมเฮ็ดกระดอกกับบ่พอ
เฮ็ดไปซั่นแล้วข่อยบอกบ่เรียนหนังสือ บ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายบ่ปีนเหล็กปีนขาง ปานลิง
การศึกษาบ่แม่นแต่ว่าอยู่ในแบบแต่มหาลัยเด้ การศึกษา อันนี้เขาเรียกว่าการศึกษานอกสถานที่
เออเจ้าเรียนเก่งๆอ่ะเจ้ามาเจอกับข่อยเบิ่งดู
น้องมาเจอบางที่สิเฮ็ดได้บ่
ฟาดปฏิบัติก็ฟาดมือจับใส่รถ รอมึงเนี่ย
อันนี้ต้องอยู่ทั้งพี่เนาะ
ครับเนี่ย ผมพันพร้อมอยู่ รอสักครู่ เดี๋ยวลิงมันสิโดด ลิงโดดมันยากเลย ลูกมันก็ได้ดอก
ไม่ปีนขึ้นแค่นี้ก็เมื่อย
เมื่อย
มันคือแต่ก่อนเนาะอายุกับเดี๋ยวหาทางยืนดีๆก่อนอายุก็ยังอยู่ทั้งใด อยู่ทั้งพี่ เสียกอยู่นี่ เตรียมไว้ เดี๋ยวค่อยจับเด้อ ฮะ เอาอะไรย่างทั้งคุณเอาอะไรย่าง ทั้งเทิง
เอาพร้อม
พร้อมนะ พร้อมที่จะขยับอึ๊บเอาถอยหน่อย ถอยไป ถอยไปอึ๊บ เอาไป อึ๊บ อึ๊บ เอา เจ้าค่อยๆค่อยๆไล่มาค่อยๆนั่นมา เอ้า อึบ เออ
คันนั้นวะ
จะถอยดึงถอยดึงถอยหน่อยนึง อึบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้า
โอ้ติดคันอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น ใจเย็น เข้าไปดูก่อน ใจเย็น
ลงไป
เอาเอานะ เอาหนึ่งสองสามเอา เอาอีกทีเนี่ยอีกที เอาอีกหน่อยโอ้แต่ที่เอา อึ๊บ
เออเดี๋ยวนะ วางก่อนวางก่อน
เอาวางมา
หนักไหม เว้ย
อ่ะ เอาหนึ่งสองสาม
แบกขึ้นมา
เอาหนึ่งสองสาม อึ๊บ เออ
ดึงเชือกตึงไว้ ดึงเชือกตึงเชือก
ตึงเชือกนะ เออ
เด้อถึงมาเด้อ
ใจเย็น เอาแต้มก่อน
น้ำตาเด้อ
เอา ฮะ ตัดไหน เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาล็อกตัวนี้ให้มันอยู่ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ล็อกตัวนี้ก่อน อยู่ยัง อยู่ยัง
ขาดเร็ว
เอา
เอาหน้าลง
ตอนนี้เฮ็ดได้บ่ ฮะ
เบียนเบียนหัวมา เบียนหาเข้าเลย
อึ๊บ ถึงบ่ มันเที่ยงแล้วเนาะ มันเที่ยงแล้วมันก็เลยบ่ถึง เดี๋ยวลองอีกค่ะอีกเที่ย เอา หนึ่งสอง อึ๊บ นั่น วิดไป
ต้องสูบยาต้องขึ้น ห้ามได้
ขึ้นผู้อ่ะขนาดขึ้นผู้เดียโอ้ยพักเมื่อยก่อนเพอนะ สูบแล้วหนึ่งวัน ก่อนที่ออกเดินทางใหม่สูบอีก <laughs> ถึงหายใจยากก็หายใจยากเดียวเนี่ย พี่น้องทั้ง สร้างการพยาการที่ขึ้นเมื่อเนี่ย เอาละเล่าขึ้นแล้ว
สกัดสกัดไปนั่ง สกัด
อยู่ใส่ละสกัดอ่ะ สกัดนี่สกัดเอาเน็บกระเป๋าไปน้ำ
ค้อนเนี่ย
ค้อนมีบ่อยู่เทิง เออค้อนอยู่เทิง
ค้อนเทิงลั่น
ไอ้ตัวก็แต้ม วันหลายนะ วันหลายก็รับไปสองตันเลยเนี่ยทั้งเนี่ย
อืม
อยู่ไปเนี่ย
ไว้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ยืดตักทั้งพุ่นทั้งยืดยันมันเลย
พ่อพ่อนั่งพ่อน่ะ
มันล็อกบ่อยู่เนี่ยมันล็อกมันหลุดเนี่ย พอล็อกไว้แล้วคราวนี้โยกไปโยกมามันก็หลุดได้นะ
ตอนนี้เจ้าแบกไว้ตัวกันซับด้วย ถึงมันหลุดจากบ่ห้อยตารางดอกมันปีนเปิ้งเปิ้งปัง
เสือกเสือกสังเกตเบิ่งเสือกเอ๊ะมัดได้ดีบ่ เออจับไปน้ำเสือกอ่ะ อันนี้เป็นงานแก้เล็กๆน้อยๆมือแรกอ่ะแก้กระไสบ่เนี่ย
ใช้สกัด รับขาคนก็ได้สองแถวใหญ่ แถวมาเด้อ
เจ้ามั่นใจแบกอยู่เด้อ มั่นใจเด้อ
เด้อมีสาย
หลายปันไดเราให้เสียมอ่ะ ตีหัวสกัดเด้ออย่าตีหัวคน หลุดแล้วหลุดแล้ว อย่าให้มันพลิกเด้อค้ำคุ้มไปอย่าให้พลิก ขาดยัง เอาขาดแล้วเอาเลย ยกขึ้นไปเลยหนักทั้งล่าง ยกขึ้นไปหน่อยเดียวนะทั้งพี่ลงได้ก็โอเครถ เอา ไปหน่อยไปหน่อยหมวกล้นบ่ไปยัง เดี๋ยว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  ทั้งพี่เดี๋ยวก่อน ถ้าถ้าบ่เอาขึ้นได้บ่ อ่าไม่มันมันพ้นบ่ตรงนั้นอ่ะ ตอนนี้ยังเหลืออีกสิบเซน เออ อีกหน่อย อีกอ่าโอเคค่อยๆย่อนมา นั่นละ เอาทั้งพุ่นขึ้นได้บ่ อ่าโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้ เออล็อกไว้
โอ้ยสู้ๆไปหน่อยนะ
ดูตูดขึ้นไปหน่อยนึง เอาขึ้นไปนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เอาพ่อพ่อ
ได้หรอบ่
ได้แล้วคุ้งไว้คุ้งไว้ ไปยังไงไปไกลบ่เอาถอยมาได้บ่ ถอยมาถอยมา
โอ้สุดแล้ว
อ่าได้บ่
ถึง
ฮะ
บ่ตามแล้ว
ตามแล้วเอาได้แค่นั้นโอเค ห่างปันไดประมาณเท่าไหร่
เลยกันไปอยู่ประมาณจักครึ่งเส้นน่ะ
โอ้ยเนาะ <laughs> เอาเลย นึกว่ามันสามเส้นสี่เส้นเนาะ
แล้วเลย
เอาเอาเลย
จ้านางก็ลูกมัน
ในการล็อกไว้ให้ดี เหตุงานทุกจุดเสี่ยงทุกจุดพี่น้อง ก็ต้องระวังเนาะ ต้องระวังต้อง safety ค่อยๆเป็นค่อยไปเอา สิไปหุบหับบ่ได้งานประเภทนี้ อ่าแล้วก็ลงมาได้เลยตอนนี้มันได้แล้วดิล่ะ
ได้ส่งแล้วมันบ่
เออมันได้แล้ว
ขั้นขั้นบ่ได้ก็สิ
ตอนนี้ห่างบ่ห่างบ่
มันห่างอยู่ประมาณเซน
ลองลองลองยันมึงดิ ค่อยเออยันค่อยๆค่อยๆลองมึง เอาลองยันค่อยๆ
เดี๋ยวคนแต้มดีกัน
ถึงถึงแก้มดีกัน
สั่งจอด
เซฟตี้พวกนี้เด้อเนี่ยเด้อมือเลย
มือมือ safety เอามือ safety เอา
เริ่มสิมาให้เจ้าบ่ มาให้ไปรถ
เอาได้เอาว่าไปเกินไปเกิน
จันมาจันมา
ขนาดนี้พอดีแล้วพอดีแล้ว
ดอกจันมาเลย
พอดีพอดี พอดีแล้วมันสิล่ม
แต่บ่ได้
แต่บ่ได้เอาอันซี่หุ่นบ่ มีบ่ซี่หุ่นทั้งเทิง
นี่ส่วนมัน มันหลุดลงไปเรื่องเมื่อกี้มันเที่ยงไปเลย
มันเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว เที่ยงบ่เที่ยงกับ เอาเอาเล็ก
เออจะเข้า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าติง
มันสิยังบ่มั่นคงเลย ยันยันอีกน้อยนึง
เอา เอาเล็กค่อยใส่ อึ๊บเออเอา ยันยันไปอีกน้อยนึงยันไปน้อยแล้วก็ใส่เลย
เนี่ยเออเออเนี่ย
เออเอาเลย นั่นละเอาเล็กใส่สด ใส่รถ งามบัดเนี่ยที่หุ่นวางทับปั๊บก็โอเคเลย เจ้าเลี้ยงเบิงเด้อ เจ้าเลี้ยงเบิงอันเบิงไอ้ลำเทิงอ่ะไปถึงมุมมุมมุมล่างน่ะมุมนอกน่ะมันมันที่มันที่เท่ากันเลย เออลองก้มก้มเลี้ยงมึงที ก้มทั้งพี่ ก้มทั้งพี่ไปเลี้ยงไปทั้งทั้งล่าง เห็นบ่
บ่มันนั่นบ่มันนั่น มันค่าเพิ่นตัวเตี้ยเพิ่นเรียมมัน
อ๋อเออเออ
เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด
โอเคโอเค ครับพี่น้องตอนนี้ก็ พักกินข้าวกินปลาก่อนพี่น้องเที่ยงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟหลุดไฟหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ก็สายเชื่อม สายเชื่อม แล้วยังแล้วก็ลงมากินข้าวก่อน ลงมามันมันแข็งแรงยังอยู่หรือมั้ง โอเคโอเคลงมากินข้าวก่อน ตอนนี้ก็ เออสายตัวนี้มัน สายตัวนี้มันขาด ลงมากินข้าวก่อน กินยากินยา
เปิดตู้ให้เอาอีกสักหน่อยเนี่ยนะวะ
เหรอเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่นี้มันโมเจ้าเฮ็ดต้องบนโยกโยกมันแม่นมันเพราะว่า
ได้เลยได้เลย มันห่อน อึบ อึบอึบ อึบ เอาเรียบร้อย
อันนี้ก็แผ่นซีแพ็ค โมเนียตาสั่งครับพี่น้อง ก็มาล่อแล้วครับ ตัวนี้มาล่ออยู่ที่สามพันห้า แตก มาย่อมาล่ออยู่ที่สามพันห้า พ่อบอก ก็ก้อมแก้มอาจสิ ก้อมแก้มอาจสิบ่พ่อ มันมันแตกหลายนี่ก็แตก อันพ่อใช้ได้ก็เอาอันพ่อใช้ได้บ่ได้ก็บ่เอา เนาะ ตัวนี้น่าสิใช้ได้อยู่เพราะว่ามัน มันต้องกินเข้าไปอีกหลายอยู่ ได้อยู่ครับพี่น้องสามแผ่นนี้แต่มันแตกมุมนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังพ่อใช้ได้ ครับเบิ่งครับพี่น้องตอนนี้ก็ยังส่ง อ่าตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่อีกสองตัวเนาะสองตัวนี้พี่น้อง สองตัวนี้ ก็สิจบ มาฟังพี่บัด ขึ้นฟังพี่ฟังพุ่นขึ้นแล้วสองตัวครับพี่น้อง เออ เล่นของหนักเล่นของหนักวันนี้ เอาลุย ยังไงตัวนี้อยู่มันเก่าแต่ว่าเราขยับไหมวะ มันต้องขยับไปอีกหน่อยเนาะ ขยับไปส้นพุ่นละต้นเสาพุ่นแล้ว พี่น้องกินบักม่วงอ่อน
มันม่วงแกนหล่อนนี่กันเด้อเนี่ย
ม่วงหน่อย พูดอ่ะ <laughs>
ยอด
ก่อนสิก่อนสิลงงานพี่น้อง
อืม
อือหือ
กินน้ำตาแจ้งก่อน มันขึ้นสูง อ่า
แล้วมาห้องแล้วอยู่มั้ง
ขึ้นสองตัวในเช้า
บ่
หาอะไรเก็บ
บ่บ่ขึ้นขึ้นขึ้นสองตัวอะไรเก็บขึ้นสองตัวนี่มัน ไม่คิดดูก่อน
อ่า
โอ้มันนี่มันเลี้ยร่างไปหลาย ล็อกไว้ดีๆ
อ่ายอด
อ่า อือหือ อีกคำอีกคำ เดี๋ยวที่
เราเอากระเบื้องมาส่ง
ฮะ
มาลงนี่ มันจัดของออก มันจะหลายเปรียบตัว
กระเบียงยัง
กระเบื้องปูพื้นเนาะ
เขารู้สึกมาแล้ว
บอกพอ
ไม่ได้บอก
มุด
สุดใจบ่น่ะ
โอ้ย
แต่ว่ากระเบื้องมันหน่อยเด้กระเบื้องมันหน่อยได้
สะใจ โอ้ย
สองร้อยกว่าตาราง
ก่อนลงงานพี่น้องเอ้ย ให้ตามันแจ้ง ให้ตามันแจ้งก่อน <laughs> อ๋อ ปิด ว้า ครับพี่น้องเอ่อตอนนี้ก็ งาน เอ่อ ว่างที่หนึ่งนะครับ ขึ้นที่หนึ่งก็แล้ว อ่าแล้วไปแล้วครับพี่น้อง อืม แต่ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ที่งาน มุกด้านหน้าครับพี่น้อง งานมุกด้านหน้า มุกด้านหน้านี่บ่แม่นตัวทักครับบ่มีตัวทัก มุกด้านหน้าบ่มีตัวทัก ย้อนแสงเนาะ อ่าส่วนมุกด้านหน้าทั้งพูนน่ะ อ่าทั้งฝั่งทั้งหน้าเลย มันสิบ่มันสิใส่ อ่า คือกันแบบนี้ครับเหล็กกล่องสี่นิ้ว กล่องสี่นิ้วคูณสี่นิ้วเป็นแบบนี้ครับแต่ว่ามันก็สูงคือกัน นะครับ อ่า ครับในคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆ เอามา ให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปเป็นตอนเป็นตอนนะครับเป็นเอ่อ คลิปเป็นคลิปไปว่าสิเอาขึ้นอิหยังสิเฮ็ดอันใดอันใดไปจั่งใดนะครับพี่น้อง อ่าชอบพ่อใหญ่เชิญฮักพ่อใหญ่เชิญก็ กดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นำเด้อครับพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปนำเด้อ อ่าพ่อใหญ่เชิญ ตอบทุกคอมเมนต์ครับพี่น้อง อ่าเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะ ซอยกันครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเด้อพี่น้อง ครับก็มื้อนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ อ่าคลิปหน้าสิเป็นอิหยังต่อไปเบิ่งกันครับ ว่าสิเฮ็ดตัวใดนะครับ จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ